มาอีกหนึ่งคันครับคิวเช้า H1 นะครับ พบกับช่างทูนะครับ คนผู้เก่า วันนี้มาด้วยอาการควันขาวนะครับ สตาร์ทตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำมันเครื่องหยดตามเครื่องนะครับคันนี้ก็ ด้านบนนะครับนี่ฮะ รั่วนะครับซีลฝาวาล์วนะครับ ตัวไหนนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น ชุดซีลฝาครอบวาล์วนะครับ ที่มันซึมออกนะครับ ตรงเบ้าหัวฉีดนะครับ ที่มันทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ตรงหลุมเบ้าหัวฉีดเยอะๆนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ลูกยางนะครับ เป็นตัวนี้ นี่จะเป็นลูกยางใหม่นะครับ ของแท้นะครับเบิกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรง เบ้าตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ที่ทำให้น้ำมันเครื่องหยดตาม ฝาครอบนะครับ ด้าน บนนะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อาการหนึ่งก็คือสตาร์ทตอนเช้านะครับควันขาวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อุ้ยหล่นแหวนปลายหัวฉีดนะครับ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ใช่ละ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแหวน รั่วนะครับนี่ครับ ทำให้ น้ำมันเครื่องนะครับ ที่หัวฉีดจุ่มอยู่นะครับนี่ครับอยู่ในฝาครอบวาล์วนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่องชุดนี้นะครับ ให้น้ำมันเครื่องไหลลงมานะครับ ที่ไปกองอยู่บนหัวลูกสูบนะครับ ก็คือแหวนตัวนี้ไม่สามารถกักน้ำมันได้นะครับ ก็ทำให้สตาร์ทตอนเช้าๆนะครับ มีคราบ เอ้ยสตาร์ทตอนเช้านะครับ มีควันขาวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คืออาการ น้ำมันเครื่องที่ดันขึ้น ตรงเบ้าหัวฉีดด้วยนะครับ ก็คือ O-ring นะครับ ตัวนี้นะครับ หมดสภาพนะครับนี่ O-ring ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว กั้นน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ให้รั่วขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะใช้แค่แหวนปลายหัวฉีดนะครับ กันไม่ให้น้ำมันเครื่องไหลลงหัวลูกสูบนะครับ ก็จะมาดู จุดนี้นะครับ ที่มันจะมองทะลุอยู่นะครับ เนี่ย ด้านล่างมันจะมีของน้ำมันเครื่องนะครับ ที่มันทะลุหานี่ครับจงอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีแหวน O-ring ตัวนั้นครับ กันน้ำมันเครื่องไม่ให้ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีแหวนปลายนะครับ กันไม่ให้น้ำมันเครื่องไหลลงไปหัวลูกสูบนะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูความร้อนนะครับ อีกหนึ่งตัว ที่พี่แกแจ้งมานะครับ ก็คือพัดลมฟรีปั๊มนะครับ หมดสภาพนะครับ ก็คือเนี่ยมือหมุนได้เลยครับ สบายไม่มีความหนืดนะครับ แต่อันนี้เป็นของใหม่นะครับ นี่ครับ มันต้องฝืดๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ต้องหนืดหน่อยนะครับ แต่อันนี้ก็คือนี่ครับหมุนได้เลยครับ บ่มีความหนืดบ่มีอย่างเลยนะครับ แล้วก็จะมี ประมาณนี้นะครับ Hyundai H1 นะครับ ก็รับครบจบที่นี่เช่นเคยกับผมช่างบิ๊กคนผู้เก่าสำรวจผู้เก่านะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ